สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้นก็จะชวนทุกคนมาเปลี่ยนกระถางต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ต้นแบล็คเบอร์รี่ซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าต้นยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางน้องเลยค่ะ ตอนนี้เขาโตขึ้นมามากเลยค่ะนี่ แตกยอดเยอะมากเลยค่ะ ต้นก็เลยจำเป็นที่ต้องมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะว่าต้นจะมีวิธีการทำแบบไหนบ้างค่ะ ไปเลย ขั้นตอนการเตรียมดินต้นก็จะใช้ดิน ผสมใบก้ามปู ผสมด้วย ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวนะคะ ดิน1ส่วน ปุ๋ยคอก ครึ่งส่วนค่ะทุกคน แล้วก็หมักรวมกันเอาไว้ แล้วถ้าใครมีกาแฟนะคะ หรือมี เปลือกไข่ก็เอาใส่ลงไปด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ วันนี้ต้นปลูกกระถางเดียว ต้นก็เลยใช้ เปลือกไข่2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ กาแฟกากกาแฟนะคะทุกคน 2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ใช้1ต่อ1ค่ะ เราจะใช้มะพร้าวสับแช่น้ำทิ้งไว้1คืน แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วนี้ต้น ล้างน้ำแล้วนะคะ ล้างน้ำเสร็จปุ๊บ นี่ ก็ใส่ ดินที่เตรียมไว้ลงไปค่ะทุกคน พอดีต้นมีสตาร์เคิลจีนะคะ ต้นก็จะใส่ อุ้ย จริงๆไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะคะ สตาร์เคิลจีใส่เพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาสูตรสำหรับสูตรที่จะเร่งให้ออกดอกออกผล ต้นขอใส่ปุ๋ยละลายช้า สูตร 16 16 ไป นิดหน่อยนะคะทุกคน จากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ดินลงไปเพื่อไม่ให้รากหรือต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ สัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงนะคะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยใบเหลืองก่อนปลูกนะคะ ให้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะทุกคน ไม่ว่าต้นไม้อะไรทั้งนั้นนะคะ ใบที่ใบเหลือง นะคะ ใบเหลืองหรือ คือต้นเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ จริงๆแล้วต้นไม้พวกนี้เขาชอบแดดนะคะทุกคน เนี่ยตัดออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือ แล้วอย่าให้ ทิ้งอยู่ในถุงหรือในดินนะคะ เก็บออกให้หมดค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ใบที่เขาร่วงเนี่ยเขา มีเชื้อโรคหรือเปล่านะคะ เนี่ยอันไหนที่ดูแล้ว ใบไม่สวย ตัดทิ้งให้หมดค่ะ ใบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เอาถุงออกค่ะทุกคน เอาถุงออกปึ๊บ ตัดถุงออก แบบนี้เลยค่ะ ดึงถุงออก ก็ให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะคะทุกคน ไม่ต้องไปทำอะไรที่รากเลยค่ะ ให้รากเขาเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้เอาไว้หลายวันโอ้ดูราก รากยาวปึ๊ดแบบนี้เลยค่ะ โอเค แบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ ดินของลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาค้างเขาค้างเขาทีค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาจะโตมากเลยมันไม่จะกัดไม่ให้เขาโตค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ต้นก็จะทำค้างให้เขาค่ะนี่เอาแบบ ไม้แบบ มาต่อนะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบเถานะคะเป็นแบบเถาเดี๋ยวเราก็จะทำค้างให้เขาด้วยค่ะ แล้วถ้าจริงๆแล้วต้นก็จะใส่ ที่กรอกกาแฟไปด้วยนะคะทุกคน อันนี้พอดีต้นมี กากมะพร้าวสับแช่น้ำเหลือเพื่อให้เขาแน่นนะคะ เราก็จะใส่ วางลงไปเพื่อที่จะให้ดินเขาแบบ หน้าดินไม่ ให้หน้าดินแบบว่าเวลาเรารดน้ำจะได้ไม่ต้องกระเด็น ดินที่เราปรุงไว้แบบดีๆนะคะ กระเด็นออกไปก็เสียดายค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะทุกคน ต้นนี้นะคะต้นไม่มั่นใจนะคะทุกคนว่ามันเป็น รากที่เขาแตกออกมาหรือวัชพืชก็ยังไม่ตัดนะคะเดี๋ยวให้มั่นใจก่อนนะคะทุกคนว่าเอ้ยมันเป็นวัชพืชนะ ค่อยตัดออกนะคะต้นเห็นมันเป็นเหมือน เป็นรากค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะต้นก็ใส่กระถางใหญ่เลยค่ะทุกคนแล้วก็นี่ตอนแรกว่าจะเอาไม้มาปักนะคะพอดี มี เขาเรียกอะไรอะ ซุ้มนะคะเป็นซุ้มไม้เลื้อยอยู่นะคะก็เลยใช้แบบนี้เลยค่ะ นี่ เราก็รอให้เขาออกลูกนะคะทุกคนแบบนี้เลยค่ะ ก็จะ เป็นซุ้มแบบสวยงามเลยค่ะทุกคนแบบนี้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนการเปลี่ยนกระถางต้นแบล็คเบอร์รี่ของเราการปลูกหรือการเปลี่ยนกระถางก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรคลิปหน้าต้นก็จะมา อัปเดต หรือแจ้งบอกข่าวกับ ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย